ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับมา รีวิวนะครับหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ ก็ในแปลงนี้จะเป็น ยาฆ่าหญ้าของกลูโฟซิเนตนะครับในกลุ่ม นะครับก็คือไม่เลือกทำลาย นะครับก็ในส่วนนี้ เป็นการฉีด ผมใช้อัตราส่วนในการฉีดก็คือนะครับกลูโฟซิเนตนะครับสองร้อยมิลลิลิตร นะครับอ่านี่นะกลูโฟซิเนตสองร้อยมิลลิลิตรนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับกลูโฟซิเนตสองร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีด นะครับในพื้นที่ ในพื้นที่ ยี่สิบลิตรเนี่ยใช้ประมาณ เกือบสองงาน นะครับเกือบสองงานนะครับระยะเวลาในการปลอดฝนนะครับผมฉีดอยู่ สองชั่วโมงครึ่งนะครับจากนั้นก็จับเวลามามันก็ฝนตกมาพอดีนะครับแต่ก็ตกไม่แรงมากนะครับกลางๆ นะแต่ก็ยังตายดี นะครับแต่ก็ยังตายดี อันนี้สภาพนะครับฉีดได้ประมาณสัก สามวันแล้ว นะครับสามวัน นะครับวันนี้วันที่สี่ช่วงเที่ยงๆ นะครับเลยพามาชม นะครับสังเกตดูนะครับ มันเพิ่งเหลือง นะนี่นะมันเพิ่งเหลือง นะครับดูอ้อยนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าดินใหม่นะครับเราปรับดินมันเป็นที่ ลาดชันนะครับมันเอียงมากนะครับผมก็เลยปรับนะครับสังเกตดูครับหน้าดินมันก็เลยเหมือนกับว่า อ่าไม่ค่อยมี นะครับเนี่ย อ่ามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอ้อยในแปลงนี้เป็นปีแรกนะครับตอแรกด้วยนะครับก็ตอนแล้งก็แล้งหนักเลย นะครับดินก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็ เกิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ระยะห่างก็ประมาณเมตรหกสิบนะครับเมตรห้าสิบหกสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็ แอบห่างอยู่นะครับนะอ้อยสำหรับใช้ระบบเทวดา นะครับก็ถือว่าห่างอยู่นะครับก็ควรที่จะไม่เกินเมตรสามสิบ นะครับสูงสุดแล้วไม่เกินเมตรสามสิบนะน่าจะพอดีนะครับซึ่งไม่ใช่อ้อยน้ำหยดนะอันนี้แปลงนี้ นะครับอันนี้มาส่วนของด้านล่างนิดนึงนะครับ ด้านล่างนิดนึงเนี่ยลักษณะ ลำต้นก็จะประมาณนี้นี่ ให้ชม ครับไม่ได้หนามากนะครับไม่ได้หนามาก การฉีดนะครับผมฉีดอัดเข้าโคนอ้อยไปเลยนะครับไม่ได้สนใจว่าลูกอ้อยที่ขึ้นมานี้จะเสียหายหรือไม่เสียหายนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการแล้วมันเข้ามา ช่วงของ กลางๆแล้วนะครับ มันมันมันจะไม่ทันยังไงก็โตไม่ทันนะครับฉะนั้นไม่ได้เสียดายครับอ้อยตัวไหนที่มันเล็กก็ตายไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่มันเกิดมาพร้อมแล้ว นะอันนี้ก็เลยพามาชมว่าผลงานเป็นยังไงนะครับนะ รอบนั้นนะครับที่เห็นตรงอยู่หน้านี้นะครับ เป็นเป็น นาข้าวนะครับ นะเล็กๆผมทำไว้รอรับน้ำนะครับบังเอิญว่านะครับ ผมฉีดเสร็จแล้วปุ๊บ ฝนมาพอดีนะครับ ล้างนะครับ ตอนที่ผมฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ รอบแรกเลย นะครับฝนตกมาพอดีเลยครับ แรงด้วยนะครับ มันก็เลย ดันน้ำ น้ำยานะครับ ยาคุมบวกยาฆ่าหญ้านะครับ เป็นร่องเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไหลลงมารวมกันนะครับ นะ เนี่ย จะเป็นร่องมาเลยครับเนี่ย สังเกตดูนะครับ ลงมาตรงนี้มารวมตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ตามผลงานนะครับ ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าเราฉีดนะครับ ควรให้มันมีช่วงระยะปลอดฝนหน่อย นะครับให้มันมีปลอดฝนหน่อยอย่าง ถ้าทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็สัก ห้าชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำจะดี นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็ ก็หนักเลยนะครับนะดูตรงนี้นะครับเห็นไหม น้ำมันจะเซาะลงมาข้างล่างแล้วก็มารวมกันข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ตาย นะครับ ส่วนที่เห็นเขียวๆนี่นะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยลงมาแล้วนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูฝนผมเนี่ยคือหว่านตามร่องนะครับหว่านตามร่อง นะเห็นไหมเม็ดสีเขียวๆ ครับหว่านตามร่องในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าด้านบนนะครับ เราจะหว่านค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ด้านล่างก็อาจจะบางๆนะครับ น้อยๆนะครับ เพื่อให้มัน รอรอฝนนะครับ มันชะล้างลงมา เดี๋ยวข้างล่างมันก็ได้กินเอง นะครับ ตามที่เห็นในภาพนะครับ เนี่ย ก็จะมาให้อยู่นะ นี่ครับ ลักษณะของดิน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หินล้วนๆครับ พี่ดูเลย ครับเนี่ยลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีดินเหนียวด้วยเป็นบางเป็นบางส่วน นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นหิน นะครับโซนนี้ก็จะเป็นดินเหนียวเนี่ยครับที่เห็นขาวๆเนี่ยดินเหนียว ทำไมถึงเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าใครดู ในคลิปก่อนๆหรือติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ พื้นที่นาตรงนี้มันจะมีคันแทนาใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยใช้รถแมคโครนะครับ จก ดินนะครับ ตักดินมาครับ เอามาถมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปลูกอ้อย นะครับ อันนี้ ก็เลยทำแบบนี้ นะครับ อันนี้พามาชมนะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ในการฆ่าหญ้ากำจัดหญ้านะครับ ก็ ถือว่ารอด นะครับ เนี่ย นะครับ ตออ้อยที่มันขึ้นมาใหม่ครับ ก็ยัง มีผลกระทบอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว นะ นะครับ อ้อยก็ กำลังขึ้นลำนะครับถามว่าสวยไหมไม่ได้สวยเลยนะครับ <laughs> แปลงนี้ถ้า พอได้พันธุ์ไปปลูกอีกที่นึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาชมอีกที่นึง ครับ ผมปลูกนะครับผมเช่าที่ปลูกเพิ่มนะครับใน ในพื้นที่ข้างเคียงตัวเองนะครับเป็นของป้า นะครับแกไม่มีคนทำผมก็เลยเช่าต่อเลย นะครับเป็นการปลูกต่อ อ่าปีนี้ก็เลยมาปลูก แปลงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับปลูกเสร็จแล้วก็เลย เดี๋ยวจะเช่าปลูกต่อนะครับนี่ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมมาไถไว้แล้ว นะครับตอนแรกหญ้านะครับ โอ้โหเต็มเลย หญ้าเต็มเลยนะครับท่วมรถไถนะครับ ผานสี่ครับรถห้าสิบแรง ครับเก็บทีละเล็กทีละน้อยไปก็พอลงอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะไถรอบสองนะครับ เนี่ยอ้อยนะครับก็จะเอาอ้อยจากแปลงนี้นะครับเข้าไปปลูกเลย นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะน้อยแค่ไหน นะครับก็รอติดตามดูเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูแต่ว่าสภาพดินไม่ต้องพูดครับ <laughs> นะไม่ต้องพูดเลยนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ครับดินไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับเป็นหิน ครับเป็นหินเป็นดินนะครับหน้าดินก็ไม่ได้เสมอ นะครับเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับเยอะอยู่ นะครับฉะนั้นก็ อันนี้พามารีวิวให้ชมนะครับ สำหรับสิ่งที่ใช้ก็กลูโฟซิเนตครับเรียบร้อยนะครับ นะแนะนำก็ปลอดฝุ่นสักสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงขึ้นไป นะครับอย่างน้อยๆนะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าให้ดีเลยก็คือห้าชั่วโมงนะครับไม่เหลือ นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้มาพามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วย นะครับเอาไว้แชร์เทคนิคกันนะครับอ่ะโอเคครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ